สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ จริงๆปุ๊กกะกู๊บก็คือไปเที่ยวกันแบบทุกเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย อย่างน้อยก็คือไปทำกิจกรรม อาจจะว่ายน้ำไปเดินหรืออะไร แล้วก็มีไปแบบคาเฟ่นะคะ อยู่ตลอด แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบคลิปมาทำ YouTube เนาะ เพราะว่าทั้งถ่ายรูปใช่ปะเพราะว่าเราทำแบบรีวิวพวกคาเฟ่ด้วยเนาะ ก็ไม่ไหวทั้งถ่ายรูปถ่ายคลิปใช่ปะมันก็เยอะเกินไปเอาไว้แบบเวลามาเที่ยวต่างจังหวัดแบบนี้ ก็ค่อยทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกูว่าเราอยู่ที่ไหนลูก เราอยู่ที่ไหน เราไปเขาค้อค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถยาวมานะคะ จากที่กรุงเทพก็คือตอนนี้มาถึงที่เพชรบูรณ์แล้ว แวะกินกาแฟ เราก็เล็งมาแล้วนะคะ แบบร้านนี้คือน่าจะเป็นกาแฟที่ดีที่สุดที่ที่จังหวัดนี้แล้วแหละ เพราะว่าร้านคาเฟ่ที่อยู่บนเขาอ่ะเขาค้อที่เราจะขึ้นไปอ่ะ ก็น่าจะเป็นแบบอารมณ์วิวสวยแต่ว่าไม่ได้แบบกาไม่ได้แบบกาแฟจ๋าเนาะ อันนี้เขาเป็น Coffee Roaster นะคะเขาคั่วกาแฟเอง <laughs> นั่นแหละเขาคั่วกาแฟเองก็เลยบอกว่าอร่อยเนี่ย อร่อยมาก ตอนนี้ก็มาถึงที่เขาค้อแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองนะ ออกจากกรุงเทพมาประมาณแปดโมงนะคะ แล้วก็แวะมาเรื่อยๆ ให้กูเบอร์แบบเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่ามาแบบระวังมากอะเพราะว่ากลัวโควิด <laughs> ก็อันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตักหมอนะคะ โรงเตี๊ยมเอ่อ เขาค้อนั่นเอง ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็นอกจากกาแฟที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหารด้วยเป็นแบบเป็นร้านอาหารสไตล์แบบเอ่อไทยจีนนะคะ ก็เดี๋ยวลองทานกันดู เขาก็ให้น้องหมามาได้นะคะ โอเค นี่มาดูวิว วิวสวยมาก ที่พักเราอ่ะ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะ ไม่รู้มองเห็นเปล่า หมาชิว ชอบไหมครับคุณ มาหาแม่มา เก่งมาก เราก็เช็คอินกันแล้วนะคะ คืนนี้เป็นคืนคริสต์มาสอีฟนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา วันนี้เราพักกันที่ Yellow Land เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ ก็เช็คอินกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ แล้วเราก็แบบนั่งเล่นกันนะคะ เชื่อเปล่าว่าทั้งรีสอร์ทเนี้ย มีแค่บ้านเรากับอีกบ้านหนึ่งแค่สองบ้าน เพราะฉะนั้นมันปลอดภัยมากแบบสบายมากเลยนะคะ แล้วก็หมาก็คือเดินเล่นเพลินมาก เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา <laughs> คือแบบเออนางก็แบบชิลมากแล้วแบบอากาศมันเย็นสบายคือไม่ร้อน แต่ว่ามันจะมีเจ้าถิ่นอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็คือแบบช่วยดูให้มันไม่มายุ่งกับเรานะคะ ก็คือโอเค ไปเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ตกแต่งด้วยบอร์ด แล้วก็ลานนี้ก็คือเป็นลานแบบ เหมือนเขาเรียกว่าไงอะ เป็น living area นะคะ นั่งเล่นแล้วก็ทานอาหารอะไรก็ตรงนี้นะคะ แต่ว่าอาหารเช้าอีกตรงหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่พักนะคะ วิวก็ประมาณนี้ ชิลมาก ห้องพักก็คือจะเป็นแบบเต็นท์หมดนะ แล้วเขาก็จะมีแบบโดมอยู่หลังเดียว นี่ ที่มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ คือมีแค่หลังเดียวเลย แต่ว่าเราพากูเบอร์มาด้วยนะ ก็เลยพักอันนี้ไม่ได้นะคะ เขาจะมีโซนหมาก็คือ ด้านล่าง ตรงนู้น นั่นแหละ ได้แค่นั้น ประมาณนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพาดูห้องน้ำนะคะ คือที่พักแต่ละชั้นน่ะ ก็จะมีห้องน้ำของตัวเอง เห็นปะชั้นนั้นเขาก็จะมี แล้วก็พอมาชั้นนี้ เก๋ไหมทุกคน อ่า อันไหนห้องไหนหญิงชาย <laughs> เก๋มาก เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะ นี่ก็ห้องน้ำนะคะ แต่คือแบบบรรยากาศมันดีนะเนี่ยดูดิท่ามกลางดงกล้วย
ได้เวลาหมูกระทะ มาหอมไหม มาหอมไหมครับ
เบอร์เอาอะไร
เราก็สั่งมาหมูกระทะหนึ่งชุดนะคะ คือเขาก็จะมีให้จองตั้งแต่ตอนที่จองที่พักเลยนะคะหนึ่งชุดแล้วก็ เออเขาบอกว่าหมูไก่อะไรเงี้ยหนึ่งกิโลนะคะ เยอะมากซึ่งเรามา สามคนหนึ่งหมา แต่ว่าหมาเนี่ยกินไม่ได้ เราก็กินกันสามคนนะคะ แล้วเราก็ มี ไวน์มาด้วย แล้วก็เดี๋ยวทานเสร็จ เราก็จะปิ้ง มัชเมลโล่ทานกัน โอเค มาเริ่มกันเลย
ให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่ามัน private ขนาดไหน เพราะว่าเราเหมารีสอร์ทมาเพื่อฉลองเทศกาลคริสต์มาสกันนะคะ <laughs> เราเล่น เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดา แล้วก็น่าจะเป็นช่วงแบบที่โควิดแบบ เริ่มกลับมาระบาดนะคะ เนี่ย บ้านเราคือ มีแค่สองหลังนี้ <laughs> กับอีกบ้านหนึ่ง นี่คือทั้งรีสอร์ทนะ ที่ปิดไฟนี่คือไม่มีคนพักเลย เงียบสงบมาก ก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็นั่งชิลอยู่ในเต็นท์นะคะ ตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงคืนแล้ว Merry Christmas ก็ เอ่อให้มาดูบรรยากาศในเต็นท์กันนะคะ คือหมา เหนื่อยมากมาทั้งวันปกติกูเบอร์อะจะนอนตอนแบบตอนบ่ายแล้วแบบอยู่บ้านเขาก็จะนอนเรื่อยๆใช่ป่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมากินข้าวเดินเล่นนั่นนี่ แล้วก็พอตอนมืดเขาก็จะนอน แต่คือวันนี้นางก็แบบวอลแวร์อยู่กับคนนะคะ คนแบบทำนู่นทำนี่นางก็แบบอยู่ด้วย ก็ไม่นอน แล้วคือดูดิไม่ไหวบอกไหว แต่ตอนนี้คือแบบ ทิ้งร่าง <laughs> ทิ้งร่างจนหัวห้อยลงไปแล้ว คือห้อยคือ ห้อยของจริง ไม่ไหวแล้ว เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะปลุกนางนะคะ เพราะว่าทุกคืนก่อนนอน ปุ๊กก็จะพากุ๊บลงไป ฉี่อะไรเงี้ย เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะมาแปรงฟัน แปรงฟันทุกคืนนะ แล้วก็จะแบบเช็ดเท้าให้นางนะคะ แล้วก็นางก็จะนอนยาวถึงเช้า แล้วก็ค่อยปลุกแม่ ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ขออภัยในความน่าง่วงนะคะ คือไม่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อเช้าตื่นเช้ามากแล้วแบบตอนนี้ก็คือพร้อมนอนนะคะ Good night นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า
Good morning ค่ะ เราก็ทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การพักเต็นท์นอนเต็นท์ครั้งแรกของกูเบอร์กับปุ๊กนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี มีกลางคืนแบบว่ามีหมาลุกมาเฝ้ายามให้ด้วยแหละ แบบว่ามองแบบหน้าประตูเต็นท์นะคะ ว่าแบบเอออะไรเรียบร้อยดีไหมอะไรเงี้ย แต่แบบที่นี่ตอนนี้คือ อากาศดีมากนะ ตอนกลางคืนแบบเย็น แต่ว่าไม่ได้หนาวเกิน ก็คือแบบใส่ใส่เสื้อแบบเสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อหนาวเนาะ แล้วก็กางเกงนอนอะไรเงี้ย คือสบายไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ สบายมาก แล้วก็ตื่นเช้ามาพอแดดมา มันก็แบบก็ไม่หนาวแล้ว แต่ก็แบบลมยังเย็นอยู่นะ ก็ผ่าน พ้นไปด้วยดีนะคะสำหรับคืนแรก แต่ว่าเดี๋ยวอีกคืนนึงเราจะไปพักกันที่อื่น แล้วก็ ก่อนที่จะไปเช็คอินที่ใหม่ เราก็จะไปเที่ยวที่อื่นกันก่อนนะคะ ดูดูเอาไว้ว่าจะไปทุ่งกังหันลม แล้วก็เอ่อทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะคะ เดี๋ยวลองดูเราโทรไปเช็คแล้วว่าแบบหมาเข้าได้ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ จากตรงที่จอดรถได้ยินปะ จากตรงที่จอดรถนะคะ เขาก็จะพานั่งรถแบบนี้มา
ขวามือเป็นไร่กระหล่ำนะครับ
เขาก็จะพามาที่จุดถ่ายรูปนะคะซึ่งมันอยู่กับไร่สตรอเบอรี่
กำลังเก็บผลผลิตแล้วนะครับกระหล่ำปี
แล้วก็เนี่ยเขาก็พานั่งรถชมนะคะ
ขวามือก็ไร่มะเขือเทศนะครับ
ว่าแบบมีอะไรบ้าง ค่ารถคนละ
มะเขือเทศราชินี
หกสิบบาท เอ๊ะห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ทุกคนมันสวยมากที่เห็นอยู่อ่ะคือแบบมันเป็นกังหันลมใช่ปะแล้วก็เนี่ยไร่สตรอเบอรี่อยู่ด้วยกันน่ะ ดีงามมากแล้วเนี่ยยายเบอร์เก็บอยู่นางเพลินมากเก็บได้เป็นตะกร้าแล้วคือแบบสตรอเบอรี่ที่นี่คือคุณภาพดีเลือกดีๆนี่คือแบบลูกสวยมาก
นี่คือผลงานทาดา น่ารักมากเลย เขาบอกว่าให้เก็บแล้วก็ชิมก่อนได้เลยนะ ไม่หวานไม่ขาย ชิมให้ดู อืม หวานนุ่ม อร่อยมาก เนี่ย ไม่รู้กี่โลแม่เก็บมาเต็มเลย อืม แล้ววิวข้างหลังแบบก็สวยเห็นไหม อร่อยมาก
นี่เขาก็มีแบบผลิตภัณฑ์ชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มาเช็คอินนะคะที่อาคิรินยารีสอร์ทแล้ว ทางขึ้นก็คือวิบากนิดนึงนะ แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนธันวารถปกติก็คือสามารถขับขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ที่นี่ยินดีต้อนรับน้องหมาทั้งพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะคะ พักได้หมดโดยที่ไม่มีค่าชาร์จเพิ่มค่ะ ที่สำคัญวิวสวยมากๆ มองไปทางนู้น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะ แล้วก็เป็นวิวแบบภูเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆสถานที่นะ คือแบบมีวิวต้นสนแล้วก็แบบ ต้นไม้ คือเขาจัดสวนแบบสวยมากเลยอะเออ ไป เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ไป ตอนนี้อยู่ที่อาคิรินยารีสอร์ทนะคะ นำทางไป ว้าย Morning ค่ะ ใส่เสื้อให้หมาก่อนนะคะ หมาหนาว <laughs> โอ้โห นั่งลงนั่งนั่ง เอาพับแขนก่อนนะคะ <laughs> วันนี้พักที่ไอ้เมื่อคืนพักที่อาคิรินยารีสอร์ทนะคะ คือขึ้นมาแบบบนเขาอะแล้วก็วิวสวยสุดๆ แล้วเขาก็แบบตกแต่งสวนนะ แบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอะแล้วคือ Goober คือฟินมากแบบวิ่งเล่นอะไรเงี้ย แต่ว่าเอ่อปล่อยสายจูงแค่บางจุด เพราะว่าเพราะว่าเขาก็จะมีน้องหมาด้วยนะ แต่คือเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไร ดูดิ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรากลับแล้วนะคะกูเบอร์มานี่หาแม่ลูก หาแม่หาแม่ เดี๋ยววันนี้ก็กลับแล้วนะคะ มาทริปนี้คือแบบกูเบอร์ฟินมากอะอากาศมันแบบดีแล้วเราก็แบบเหมือนได้หายใจอากาศดีๆเข้าไปนะคะ เพราะว่าที่กรุงเทพมันก็แบบฝุ่น พี เอ็ม มาอีกแล้วไหนจะโควิดอีกอะไรอีก แล้วคือที่มาพักที่เนี่ยคือจะบอกว่าที่พักแต่ละที่ที่ไปพักคือคนน้อยมาก แล้วก็คาเฟ่ที่ไปอ่ะคือมันก็มีคนแต่ว่าเราก็ไปแบบระวังระวังใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเค แต่ว่าที่พักนี่คือปลอดภัยมากปลอดโปร่งโล่งสบายคือแทบจะมีแต่แบบบ้านเราอะไรเงี้ย อืมแล้วก็มีอีกแค่แบบบ้านสองบ้านซึ่งอยู่กันแบบเว้นไกลมาก ชอบอ่ะ คือถ้าเขาค้ออยู่ไม่ไกลอ่ะอาจจะแบบได้มาบ่อยๆ แต่ว่าต้องมาหน้าหนาวนะ เพราะว่าถ้ามาหน้าร้อนคือไม่ฟินนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ แล้วก็กลับกรุงเทพแล้ว มาทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะคะ